ก็คือยังไม่ได้มีแกนนำคนสำคัญสำคัญอะไรขึ้นมา เป็นการร้องตะโกนบอกต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะในการที่จะประชาสัมพันธ์บอกกับพี่น้องคนที่จะมาอยู่ที่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมลองดูบรรยากาศบนสกายวอล์กบรรยากาศสดๆเข้ามาชี้แจงกับพี่น้องประชาชน บอกว่าคือเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีการพยายามบอกว่าให้มีการแบ่งการจราจรเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ก็มีคนเป็นลมด้วยฮะกลุ่มมวลชนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่มีการเป็นลมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว เอฟ ซี ไอซ์สารวัตรที่น่ารักทุกท่าน นั่นก็เป็นภาพข่าวรายงานสดที่น้องไอซ์สารวัตรได้รายงานให้พวกเราได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ซึ่งในภาพข่าวเนี่ยเราก็ได้เห็นความพร้อมของน้องไอซ์ น้องไอซ์ได้ใส่ชุดกันฝนสีชมพูน่ารักมากๆเลยนะคะ เนื่องจากน้องไอซ์เนี่ยได้รายงานข่าวลงพื้นที่มาหลายวัน และในสภาพอากาศแต่ละวันก็แปรปรวนนะคะ บางช่วงก็ร้อนมากๆ บางช่วงก็มีฝนตก และในวันนี้ก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และในช่วงที่น้องไอซ์กำลังรายงานสดเข้ามา แอดก็ได้เห็นว่ามีผู้ชุมนุมนะคะ มายืนกางร่มให้น้องไอซ์ สงสัยจะกลัวว่าน้องไอซ์เนี่ยรายงานข่าวตากฝนนะคะ ก็เลยมายืนกางร่มให้ ทำให้เราเห็นในภาพข่าวเนี่ยอดที่จะยิ้มไม่ได้นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ตามหลักแล้วต้องเป็นวันหยุดของน้องไอซ์นะคะ แต่เนื่องจากมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่อง น้องไอซ์สารวัตรก็เลยต้องมาปฏิบัติภารกิจหน้าที่นักข่าวภาคสนาม เพื่อที่จะรายงานข่าวมาให้พวกเราได้รับชมกัน อย่างไรชาว เอฟ ซี น้องไอซ์สารวัตรอย่างพวกเราต้องตามเกาะติดสถานการณ์นะคะ และก็ร่วมเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์สารวัตรพร้อมทีมข่าวอมรินทร์และก็กลุ่มผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมในวันนี้ ว่าขอให้ทุกท่านปลอดภัย อย่าได้มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ และหวังว่าสถานการณ์จะกลับมาคลี่คลายโดยเร็วนะคะ คราวหน้าถ้ามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับน้องไอซ์สารวัตร ทางเราจะรีบมาอัปเดตให้รับชมนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปมากๆนะคะ